รับสมัครเลือกตั้ง อบต.วันแรกคึกคัก ชาวบ้านแห่เชียร์ผู้สมัครจับฉลากหมายเลข เดี๋ยวเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ทั่วทั้ง หนึ่งร้อยหก ตำบลของจังหวัดนครปฐม เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่เช้า ประชาชนและกลุ่มผู้สนับสนุน ทยอยเดินทางมายังจุดรับสมัครที่แต่ละ อบต.จัดเต็นท์หรือพื้นที่รองรับไว้บริเวณสำนักงานเพื่อเข้าสมัคร การรับสมัครมีขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม บรรยากาศคึกคัก ชาวบ้านและกองเชียร์ เดินทางมารอผู้สมัครตั้งแต่ก่อนเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งมีว่าที่ผู้สมัครนายก อบต.เดินทางมาลงชื่อทำการครบทั้งสองคน โดยผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธรรมศาลา พันตำรวจเอกสมเกียรติเฉลิมเกียรติ จับได้เบอร์สอง พร้อมทีมงานกำนันสุภาพเฉลิมธรรมรงค์ รองนายก พันเอกอนันต์จันเพ็ญ รองนายก นายสุรชัยผลประเสริฐ เลขานุการนายก ผู้สมัครสมาชิกสภา อบต.หมู่ที่หนึ่งเบอร์สอง นางส้มอ้อมจันเพ็ญ ผู้สมัครสมาชิกสภา อบต.หมู่ที่สองเบอร์สาม นายสุชาติอินเจิม เบอร์สี่ นายประสิทธิ์ภูมิมา ผู้สมัครสมาชิกสภา อบต.หมู่ที่สาม เบอร์สาม นายชยาวัฒน์อินทศร เบอร์สี่ นางพชนีสุนทรวารี ผู้สมัครสมาชิก อบต.หมู่ที่ห้า เบอร์สอง นายพิธีอยู่สง ทุกเสียงคือพลังสร้างสรรค์ความเปลี่ยนแปลง เลือกคนมีความรู้ความสามารถมากประสบการณ์ มุ่งมั่นงานเพื่อชุมชน คนจริงไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คนทำงานสายลุยพร้อมแก้ปัญหาเพื่อที่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน